หลากหลายเรื่องราวสังคมสูงวัย รวบรวมไว้ใน Aging Society ที่ FM 101.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Aging Society ค่ะทาง Chula Radio Plus FM 101.5 MHz นะคะ โดยรายการนี้จะมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำทุกๆวันเสาร์ค่ะช่วงเวลา 17:00 น.ถึง 17:30 น.โดยประมาณค่ะรายการนี้นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยในทุกมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมในเรื่องของตนเองที่จะต้องเตรียมการว่าถ้าหากเราอายุถึง60แล้วหรือว่าอายุมากกว่านั้นเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรนะคะในครอบครัวชุมชนสังคมรวมถึงระดับนโยบายเนี่ยนะคะ ในทุกๆภาคส่วนเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมการในเรื่องนี้แล้วปีนี้เองเนี่ยก็เป็นปีที่เราก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะเตรียมการตรงนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอายุ60แล้วหรือว่าเข้าสู่ภาวะสูงวัยแล้วเนี่ยถึงจะมาเตรียมการจริงๆแล้วเนี่ยต้องเตรียมตั้งแต่อายุ 40-50 เนี่ยนะคะหรือว่าแม้แต่ตั้งแต่เด็กนะคะถ้าในมิติเรื่องของการออมเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราออมเนี่ยก็ต้องออมตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรามานำเสนอเพื่อที่จะทำให้ ทุกท่านได้ตระหนักและก็ฉุกคิดว่าเรื่องของการเตรียมการรองรับสังคมสูงวัยนั้นเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ในรายการนี้พยายามมานำเสนอนะคะก็จะมีเรื่องของการเตรียมการในระดับชุมชนสังคมนะคะรวมถึงตัวเองด้วยนะคะที่เราจะดูในทุกมิติค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพสังคมสภาพแวดล้อมหรือว่าแม้แต่ทางด้านเศรษฐกิจนะคะที่จะมานำเสนอและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังรายการ Aging Society มาโดยตลอดนะคะ ในวันนี้นิ้นจะพาคุณฟังไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะซึ่ง ที่นี่เนี่ยมีตำบลเล็กๆนะคะแต่ว่าเป็นตำบลที่มีการดูแลผู้สูงวัยอย่างน่าสนใจนะคะที่ตำบลหาดเสี้ยวค่ะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะนิ้นจะพาคุณฟังไปพูดคุยกับผอ.กาญจนาดีเอี่ยมนะคะผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว ซึ่งที่นี่เองเนี่ยมี กลไกในการดูแลผู้สูงวัยอย่างไรนะคะยังคิดว่าเรื่องของการดูแลผู้สูงวัยในชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็มีการดูแลซึ่งกันและกันเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ที่นี่กันนะคะว่าที่ตำบลหาดเสี้ยวนั้นเขามีวิธีการในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนอย่างไรนะคะตอนนี้ผอ.กาญจนาพร้อมแล้วค่ะอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะเรียนถามค่ะผอ.ทำเรื่องนี้มานานนะคะได้มีโอกาสได้เจอแล้วก็ได้พูดคุยและมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนที่ ตำบลหาดเสี้ยวด้วยนะคะที่นี่เนี่ยมี
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมมีอะไรหลายอย่างน่าเรียนรู้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่น่าเรียนรู้ก็คือเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ วันนี้อยากให้ผอ.เล่าให้ฟังค่ะว่าในตำบลหาดเสี้ยวเนี่ยค่ะเราได้วางระบบเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุอย่างไรค่ะ
การดูแลผู้สูงอายุในชุมชนถ้าเราจะให้เข้าถึงแก่นแท้ของการดูแลนะคะเราก็ต้องรู้วิถีชีวิตของผู้สูงอายุก่อนนะคะว่าอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของผู้สูงอายุในชุมชนหาดเสี้ยวเนี่ยเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้วิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่นี่พวกเราทุกคนในตำบลหาดเสี้ยวเป็นคนไทยพวนอพยพมาจากเมืองเชียงขวางเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตติดกายติดตัวติดใจมาตลอดก็คือ
อืม ค่ะ
ยามว่างชายตีเหล็กหญิงทอผ้า
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นวัฒนธรรมที่ผู้สูงอายุทุกคนจะต้องครองตนเป็นแบบนี้ค่ะว่า
ค่ะ
จะใส่เสื้อผ้าในแต่ละวันจะต้องทอผ้าใส่กันเองแล้วก็เป็นวิถีชีวิตผู้สูงอายุที่ถ่ายทอดสู่เด็กอันนี้การทอผ้าเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เป็นแนวทางวิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่เราสืบทอดกันมาและเราก็เลย จะมาใช้วิถีชีวิตของชุมชนไทยพวนเนี่ยเป็นแนวทางการดูแลผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะตรง
ทำไมผู้สูงอายุเราย้อนไปในอดีตทำไมผู้สูงอายุที่นี่แข็งแรงแต่ว่าขณะเดียวกันณปัจจุบันเวลาเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนผู้สูงอายุทำไมมีอาการเจ็บป่วยร่วงโรยอ๋อในเรื่องของพฤติกรรมเปลี่ยนไป จากที่ว่าทอผ้ายามว่างทอผ้าและกินอาหารที่ปลูกผักกินเองแต่กลับเป็นอาหารสำเร็จรูป
อืม ค่ะ
และวัฒนธรรมประเพณีก็เป็นตัวที่ทำให้ผู้สูงอายุป่วย เช่นวันพระวันเจ้าเมื่อก่อนเนี่ยทำขนมเองตำเองเดี๋ยวนี้แป้งไม่ต้องตำสำเร็จรูปขนมก็จะเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเพราะนั้นเราก็เลยมาว่าผู้สูงอายุเริ่มป่วยเจ็บป่วยกันมาจากอาหารการกินเนี่ยค่ะ
อืม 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 อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการอันดับแรกเราจัดระบบเลยว่าเราจะแก้ไขปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุได้อย่างไรเราต้องมีข้อมูล อันนี้เราก็จะมีจิตอาสานี่แหละค่ะเป็นคนเก็บข้อมูลในหมู่บ้านเพราะเขาตระหนักว่าทำไมผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเขาจิตอาสาเรารวมตัวกันได้เนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ร่วมกันว่าทำไมผู้สูงอายุถึงป่วย
อืมค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่า
อืม
เราอยากช่วยเหลือผู้สูงอายุเราก็เลยมาเสาะแสวงหาผู้สูงอายุบ้านเรามีทั้งหมดกี่คน
อ๋อค่ะ
แล้วป่วยกี่คน แข็งแรงกี่คนป่วยมากกี่คนป่วยน้อยกี่คนก็เลยแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มติดสังคมกลุ่มติดบ้านกลุ่มติดเตียงเนี่ยค่ะทีนี้พอกลุ่มติดสังคมเราจะต้องไม่ให้เขาป่วยมากขึ้นกลุ่มติดเตียงติดบ้านติดเตียงเราก็ไม่ให้เขาป่วยมากขึ้นให้เขามาอยู่กลุ่มติดสังคมให้ได้
อืม ค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยได้พูดคุยกับ ที่หนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือการที่เรารู้ข้อมูลของในชุมชนเนี่ยจะทำให้เกิดการวางแผนได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูลก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผอ.พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมของชุมชนไทยพวนนะคะเรื่องอาหารการกินนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมด้วยนะคะเรื่องของการ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ได้ทอผ้าได้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้เป็น2เรื่องนะคะที่ผอ.ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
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 หลังจากที่ได้ข้อมูลออกมาแล้วว่ามีใครบ้างแล้วก็มีผู้สูงวัยใน3กลุ่มนี้จำนวนเท่าไหร่แล้วเราทำยังไงต่อคะ
พอเรารู้ข้อมูลแล้วเราก็ จะต้องมีชมรมผู้สูงอายุ ที่เข้มแข็งเพราะว่าชมรมผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ของณตอนนี้
อืม
98.75% ที่เป็นกลุ่มติดสังคมปัจจุบันนะคะ
ค่ะอืม
สามารถช่วยตัวเองและผู้อื่นได้
อืมค่ะ
เขาจะต้องคนแข็งแรงเนี่ยจะต้องจัดการตัวเองให้อยู่หมัดไม่ให้ป่วยให้ได้ไม่ให้เป็นภาวะ พึ่งพิงได้ เราก็มีการดูแลสุขภาพสร้างเสริมสุขภาพเขาเช่นเราจัดทำโครงการสร้างรายได้คลายเหงาผู้เฒ่าหาเสี้ยว ถ้าเขาไม่เหงา
อืม
และเขาได้รวมกลุ่มกันเขาจะมีความสุขความสุขมันรักษาได้ทุกโรค
อือฮึค่ะ
แล้วรายได้เนี่ยก็สามารถที่จะเขาจะทำอะไรก็ได้เขาดูแลตัวเองได้เขาไปดูแลคนอื่นได้มันเป็นปัจจัยสำคัญทีนี้พอเขาแข็งแรงดีแล้วเขาก็มีจิตใจมีเงินมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง
อันนี้คือ ค่ะ
แล้วเขาก็สามารถไปช่วยเหลือคนอื่นได้กลุ่มติดบ้านของเราเนี่ยมี 0.0660% เองนะคะและติดเตียงเนี่ย
โอ้
0.75% ค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยรวมกันแล้วภาวะพึ่งพิงของเรามี1
ค่ะ
จุดกว่าๆเองค่ะเพราะฉะนั้นติดสังคมจะต้องสามารถดูแลตัวเองและไปดูแลกลุ่มติดบ้านติดเตียงได้
อืม โอ้การรวมกลุ่มตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าทำยังไงถึงผอ.ได้รวมกลุ่ม จิตอาสาที่คนที่ติดสังคมเนี่ยค่ะมาช่วยคนที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยทำยังไงคะ
เราใช้วัฒนธรรมพื้นบ้านโดยการเฮี้ยบ้าน
โอ้เฮียบ้านคืออะไรคะภาษานี้ภาษาเฮีย
เฮี้ยบ้านคือการบอกบุญ
โอ้
บอกบุญว่า เราจะดูแลผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงเปอร์เซ็นต์กว่าๆกันนี่นะ
ค่ะ
ใครจะมาเป็นจิตอาสากับเราบ้างปรากฏว่าได้รวมพลได้70คนที่มาเป็นจิตอาสาผ่านการอบรมการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว
อืมค่ะโอ้น่าสนใจ
โดยที่กลุ่มติดบ้านติดเตียงเนี่ยเราจะต้องไปดูแลสุขภาพอะไรเขา
ค่ะ
ซึ่งจิตอาสาซึ่งผู้สูงอายุเอากายกับใจมาทำบุญโดยไม่คิดค่าตอบแทน70คนเนี้ยนะคะ
ค่ะ
คนเอากายกับใจมาดูแลผู้สูงอายุโดยเราจัดกิจกรรม
เดี๋ยว
อบรมให้ความรู้กิจกรรมเยี่ยมบ้านกิจกรรมตรวจสุขภาพกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพแล้วฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยค่ะ
อืม
เยี่ยมบ้านมันจะต้องไปหาผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านติดเตียงถึงที่โดยที่มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยเข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายร่วมในกลุ่มของเรา
อืม อืม
ร่วมกิจกรรมของเราด้วยเพราะเราต้องอาศัยวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ความรู้ที่ถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะในการใช้วัฒนธรรมประเพณีตรงนี้เนี่ยดึงขึ้นมาเป็นตัวชูโรงในการที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยค่ะผอคิดว่าที่อื่นๆเนี่ยก็จะทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ทำได้นะคะจริงๆแล้วอะเราดูวิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเขาแข็งแรงได้ไม่ป่วยเมื่อก่อนแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยเนี่ยเขาทำได้อย่างไร เราก็จะเห็นวิถีชีวิตเขาว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะทอผ้าทุกบ้านเลยค่ะ
อืม
เพราะการที่เขาทอผ้าเนี่ยเหมือนเขาออกกำลังกาย
โอ้มันเป็นการ
ทั้งกายทั้งใจไปในตัวเพราะว่าการถีบทอผ้าเนี่ยเขาได้ออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วการทำลวดลายบ้านเราอ่ะมีผ้าหลากหลายชนิดมากเป็นผ้าพื้นเมืองขายอย่างมีชื่อเสียงเนาะ
สวยด้วยอะ <chuckles>
อย่างเช่นตีนจกใช่ค่ะตีนจก9ลายเนี่ยการเล่นสีสันบนเส้นได้เนี่ยมันทำให้พัฒนาสุขภาพจิตผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็คลายเหงาแล้วเขาก็มีกระตังอีกเนี่ยค่ะ
อ้อค่ะ
แล้วจนเราประยุกต์อะค่ะประยุกต์เป็นกายอุปกรณ์เช่นกี่กวัก หลาคว้างมาเป็นเครื่องมือการออกกำลังกายในศูนย์เราจะเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของเรานะคะ
ค่ะ
ที่วัดโบสถ์มณีรามเราจะรับผู้สูงอายุที่เริ่มป่วยกับติดบ้านติดเตียงอ่ะมาดูแลมาจัดระบบการดูแลทั้งในศูนย์แล้วก็นอกศูนย์
อืม
เราไม่ใช่ดูแลไปเยี่ยมบ้านเขาอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เรายังรับเขาเราไปรับเขาตามหมู่บ้านมาดูแลที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพที่วัดโบสถ์มณีรามเราด้วย
อืม
เราก็จะมีการนวดแผนไทยอบประคบสมุนไพร
ค่ะ
กายอุปกรณ์ด้วยภูมิปัญญาการทอผ้าบ้านหาดเสี้ยวค่ะแล้วก็เลี้ยงอาหารแล้วก็สังคมบำบัดแล้วก็
ค่ะ
ฝึกอาชีพกันด้วยแล้วก็ทำตัดเล็บตัดผมอะไรทำทุกอย่างไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
อืม โอ
เปิดทุก้วันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอ้เปิดทุกวันเลยอ่า
ค่ะ
ค่ะที่นี่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะที่ศูนย์สพสนี่ก็เคยได้ไปด้วยนะคะได้ไปดูที่มีการทำกิจกรรมต่างๆนะคะก็มี
ค่ะ ค่ะ
กายอุปกรณ์ต่างๆซึ่งสอดคล้องกับเรื่องของวัฒนธรรมทีนี้อย่างว่าที่นี่เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของการทอผ้าแล้วก็เอามาใช้ในเรื่องของการไต่นิ้วหรือว่าเอามาใช้ในการหมุน
ค่ะ ค่ะ บันไดนิ้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
อย่างกวักเอามาเป็นบันไดนิ้วส่วนหลอดด้ายที่เราเย็บผ้า
อ่า ค่ะ
หมดแล้วเราก็มาทำลอกแขนลอกขาฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
โม่ที่ท่านผู้สูงอายุเคยทำอาหารทานหรือทำบุญเราก็เอาโม่มาให้บริหารแขนของเขาที่เคยทำเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาโรงพยาบาลหรือมาทำให้หมอต้องดูแลเขาเป็นภาระเลยเขากลับทำสิ่งที่เขาเคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตของเขาเนี่ยค่ะทำให้มันฟื้นฟูได้เร็วแล้วเกิดความจำได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะได้คุยกับผอ.ในวันนี้แล้วรู้สึกว่าการที่ผู้คนเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเพราะว่าเราพึ่งตัวเองน้อยเกินไป เราพึ่งสิ่งใหม่ๆที่มันมีเข้ามาในเรื่องของความสะดวกสบายแต่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้คิดหรือว่ามิติทางด้านจิตวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ซึมซับเข้าไปในเรื่องของการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่นี่ก็ได้นำเรื่องเหล่านี้เนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดการพึ่งตนเองมากยิ่งขึ้นด้วยและเห็นบอกว่ามีการฟื้นฟูในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมในแง่ของการร้องรำทำเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็จะมีเราเปิดโรงเรียนสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพผู้สูงอายุด้วยนะคะปัจจุบันเราก็จะมีการฟื้นฟูสุขภาพทีนี้
อืม
วันนั้นเราจะมีการเปิดหลักสูตรสอนด้านสุขภาพเกี่ยวกับการใช้ ยาหม่องเผื่อว่าเธอเกิดปวดตรงไหนยุงกัดตรงไหนหรือแมลงกัดต่อยตรงไหนก็ใช้ยาหม่องที่ตัวเองผลิตขึ้นมาเราเชิญวิทยากรจากกศน.มามีวัสดุให้ผู้สูงอายุได้ฝึกทำเองและเอาไปใช้เองแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างเช่นอาจจะไปกระแทกไปชนตรงไหนเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเราก็มีการนวดผ่อนคลายเราก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพร
อ๋อ อืม
ในเรื่องวัสดุที่เราควรจะหาได้และทำเองได้
ค่ะ
เราก็จะมีการถ่ายทอดสอนแล้วก็ให้ผู้สูงอายุมีความรู้ดูแลตัวเองแล้วก็ในศูนย์ของเราก็จะมีถ่ายทอดภูมิปัญญาถ่ายทอดอาชีพที่ผู้สูงอายุได้สร้างสมมาไว้ให้จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี้ยค่ะถ้าใครเด็กเล็กแดงมาด้วยกับผู้สูงอายุเราก็จะมีการฝึกสอนอะไรที่มันจะหายไปในที่ผู้สูงอายุสร้างไว้เนี่ยเราก็จะฟื้นฟูวิชานั้นให้กับชุมชนกับผู้สูงอายุรุ่นหลังแล้วก็เราไม่ใช่รับเฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวเรารับกลุ่มเป้าหมายอื่นที่สนใจคือเรามีการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อยังไงคะมีวัยอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยเหรอคะค่ะ
มีค่ะ ตอนแรกเราบอกว่าเรารับเฉพาะ60ปีขึ้นไปแต่ทีเนี้ยคนที่ก่อน60เขาก็สนใจเราก็เลยเปิดรับโอเพนเลยค่ะก็เรียนรู้กับผู้สูงอายุไปในตัวเขาก็จะเหมือนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียนด้วยกันได้เพราะว่าอายุมันก็จะมีหลายระดับเช่นก่อน60
ค่ะ อืม
60 ปีถึง70 ปี70 ปีถึง80 ปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างป้าสมคิดที่พูดเมื่อกี้ท่านไม่มีโรคประจำตัวอะไรแล้วก็ได้รับเกียรติบัตรในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นบุคคลตัวอย่างในการดูแลสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นท่านไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วท่านก็ได้ความรู้จากผู้ป่วยนะคะมาดูแลตัวเองไม่ให้เกิดโรคอย่างเงี้ยค่ะท่านได้อบรมหลักสูตร70ชั่วโมงของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะให้เป็น
อืม อืม
caregiver ก็คือผู้ดูแลผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
เงี้ยค่ะให้อาหารทางสายยางได้ยกระดับเนาะการยืดเหยียดกล้ามเนื้อยังไงที่ไม่ให้ยึดแล้วจะดูแลในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของการให้อาหารการให้ยาให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับญาติผู้ป่วยได้แล้วก็เวลาญาติผู้ป่วยไม่อยู่เนี่ยไปดูไปอยู่ไปเฝ้าแทนได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเอ๊ะตอนนี้มี caregiver ที่อยู่ในชุมชนที่หาดเสี้ยวเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่อะคะ
มีจำนวน19รายแล้วผู้สูงอายุเรามี27รายเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราพอเพียงไม่ขาดแคลนและอพส70คนเนี่ยก็มาช่วยในชุมชนได้จะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
CG 1ต่อผู้สูงอายุ1ต่อ1ถึง1ต่อ2เงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตามมาตรฐานจะต้อง5ถึง10เนาะ
ค่ะ <chuckles>
CG 1คนต้องดูแลผู้สูงอายุ5ถึง10คนแต่ของเราเนี่ย1ต่อ1ถึงต่อ2เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
ก็เยอะนะคะแต่ผู้สูงอายุกลุ่มภาวะพึ่งพิงเราลดลงเพราะว่าเขาเริ่มพึ่งตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอ้อันนี้ดีจังเลยนะคะนี่เรื่องของการสร้างสุขภาพทำให้ผู้ป่วยที่ติดเตียงเนี่ยน้อยลงไปเพราะฉะนั้นการสร้าง caregiver ขึ้นมาเนี่ยค่อยๆสร้างขึ้นมาจนในที่สุดเนี่ยก็ดูแลกันแบบ1ต่อ1หรือ1ต่อ2เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าน้อยมาก
ค่ะก็คือ2 คนเนี่ยมากที่สุดแล้ว <laughs> ค่ะ
<chuckles> ค่ะเพราะว่าการมี caregiver ในชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกที่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจะทำให้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ที่ดูแลที่บ้านได้เยอะทีเดียวนะคะเพราะว่าอย่างในเมืองเนี่ยโอ้โหเวลาจะหา
ค่ะ
caregiver มาดูแลเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือทุกคนไปดูแลด้วยใจ เป็นการทำบุญนะคะแต่แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขกับการที่ได้มาดูแลเรียกว่าเป็นการดูแลเพื่อนดูแลพี่ที่อยู่ในชุมชนด้วยกันนะคะนี่ก็เป็นวัฒนธรรมของชุมชนไทยพวนค่ะอยากให้ผอ.ทิ้งท้ายค่ะว่าการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยปัจจัยสำคัญของการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วางระบบตรงนี้เนี่ยค่ะเรามีปัจจัยเรื่องอะไรบ้างคะ
ปัจจัยอันดับแรกเลยค่ะผู้นำในชุมชนอ่ะอย่างเช่นผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วให้โอกาสคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มามีส่วนร่วมเราเน้นการมีส่วนร่วม
อืม
ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาคนแบบ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างโปร่งใสทุกคนสามารถเข้าใจเข้าถึงแล้วก็สามารถช่วยเหลือกันได้ซึ่งถามว่าบุคลากรจริงๆน่ะมีน้อยมากแต่ว่าของเราสร้างคนให้เป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขไปในตัวเพราะว่าทุกปีเนี่ยเราจะมีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ที่ช่วยเหลือด้านสาธารณสุขในชุมชนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อบรมให้ความรู้ทุกปีพาไปศึกษาดูงานทุกปีอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องพัฒนาคนในชุมชนให้ดูแลตัวเองได้พึ่งตนเองได้และดูแลคนในชุมชนได้ในครอบครัวได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะผู้สูงอายุเนี่ยหนึ่งคนน่ะถ้าทุกหลังคาเรือนมีผู้สูงอายุเขาสามารถที่จะดูแลทุกกลุ่มวัยในบ้านของเขาในชุมชนของเขาได้และดูแลอนามัยสิ่งแวดล้อมในบ้านเขาได้
อืม
ปัจจัยสำคัญก็คือเขามีความรู้ความ สามารถที่จะช่วยดูแลตัวเองและผู้อื่นได้ในสังคมของเขานอกจากนี้เขายังสร้างความรับผิดชอบให้กับ ตัวกลุ่มแกนนำกลุ่มชุมชนว่าเขา
อืม
ในเมื่อเขามีส่วนร่วมแล้วเขาก็จะต้องรู้บทบาทของเขาว่าเขา มีคุณค่ามีความสำคัญยังไงกับชุมชน
อืม
ถึงขั้นเขาสามารถไปจัดการผู้อื่นได้เนี่ยค่ะเราก็ต้องให้หลักความรับผิดชอบของเขาแล้วที่สำคัญที่ประสบผลสำเร็จที่สุดก็คือนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนเช่นทำไมคนที่มารับบริการในศูนย์ของเราผู้สูงอายุทำไมความดันขึ้นเกือบ
ค่ะ
100% ปรากฏว่าการรอคอยการอยากทำนวดกับคนนี้นวดกับคนนั้นการอยากแซงคิวผู้สูงอายุแบบอยากนู่นอยากนี่เป็นธรรมชาติของผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเมื่ออยู่ไม่นิ่งเราก็ สร้างถั่วเขียวหรรษาเอาไว้นวดมือรอนะคะ
อืมอืม
แช่สมุนไพร รอนะคะจะได้ไม่เดินไปไหนหรือ
อืม
นวดฝ่าเท้าด้วยลูกแก้วมหัศจรรย์รอนะคะเขาก็ได้ทั้งนวดได้ทั้งบริหารร่างกายด้วยตัวเองรอคอยในคิวที่จะถึงเนี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องกังวลในเมื่อมีปัญหาเราก็จะสร้างนวัตกรรมมาคอยแก้ไขปัญหาเรื่อยๆค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเช่นแพมเพิร์สไม่พอแต่เรามีขยะเศษผ้าบ้านเราทอผ้าเองเราก็เอาเศษผ้ามาทำเบาะให้ผู้สูงอายุเนี่ยฝึกอาชีพการทำเบาะป้องกันแผลกดทับหมอนข้างป้องกันแผลกดทับแพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วมีแผลกดทับเนี้ยค่ะเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อแพมเพิร์สใหม่และไม่เพิ่มปริมาณขยะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมตามภูมิปัญญาบ้านเราตามวัฒนธรรมบ้านเราเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของที่ตำบลหาดเสี้ยวนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งมีผอ.กาญจนาดีเอี่ยมผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะที่เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะคะก็ท่านเป็นคนเก่งมากนะคะที่ได้เจอเราเป็นคนที่คิดทำนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนนะคะรวมถึงท่านนายกเทศมนตรีที่ได้รับเลือกตั้งเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งก็เป็นท่านเดิมนะคะก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณผอ.กาญจนานะคะที่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Aging Society.